สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูดิวจะพาพวกเรามาติวข้อสอบ TGAT Thai General Aptitude Test นะครับ ซึ่งคะแนนเต็มเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 300 คะแนน โดยแบ่งออกเป็น 3 part นะครับ part แรกเป็น English Communication หรือการสื่อสารภาษาอังกฤษ part นี้ครูดิวไม่ได้ติวให้นะครับ ส่วน part ที่ 2 เป็น Critical and Logical Thinking การคิดอย่างมีเหตุผล ซึ่งเราจะมาคุยกันในส่วนของ part นี้แหละ ซึ่งหลาย ๆ คนก็จะเรียกว่า TGAT 2 ก็แล้วแต่การเรียกออกไปนะครับ และส่วน part สุดท้ายเป็น part 3 Future Workforce Competencies นะครับ สมรรถนะในการทำงาน โดยก็จะแบ่งเป็นนะครับ Value Creation and Innovation หรือการสร้างคุณค่าและวัฒนธรรมนะครับ มี Complex Problem Solving การแก้ไขปัญหาที่ทับซ้อน Emotional Governance นะครับ การบริหารจัดการอารมณ์ และ Civic Engagement การมีส่วนร่วมและรับผิดชอบต่อสังคมนะครับสำหรับชีตที่จะติวในชุดนี้นะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง ไม่มีค่าใช้จ่ายจะดูกี่รอบก็ได้ แต่ว่าต้องรับผิดชอบปริ้นด้วยตัวเองนะครับ มาเริ่มดูข้อแรกกันเลยนะครับ โจทย์ในข้อแรกนี้นะครับ จะวัดการคิดอย่างมีเหตุผล ซึ่งการคิดอย่างมีเหตุผลนั้น เราก็จะต้องหาเหตุผลหรือดูจากโจทย์ว่าเขากำหนดอะไรมาให้ กำหนดเงื่อนไขอะไรมาให้ไหม กำหนดรูปแบบมาให้ไหม pattern อะไรมาให้ กำหนดสถานการณ์อะไรมาให้ แล้วเราก็ต้องใช้สิ่งเหล่านั้นมาเพื่อหาคำตอบ โดยอาจจะต้องโยงความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ซึ่งลักษณะข้อสอบประมาณนี้เราก็ได้แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแนวๆนี้ ซึ่งยังไม่มีใครเคยสอบมาก่อนนะครับ เพราะนั้นเราต้องอาศัยความรู้ตรงนี้แหละไปทำข้อสอบด้วยตัวเองนะครับ พร้อมแล้วมาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกเนี่ยโจทย์ของเราบอกว่า จากการนับเพิ่มจำนวนนะครับ เขาถามว่าจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยคือจำนวนใด เมื่อพิจารณาในข้อแรกนะครับ จะเห็นว่าตัวแรกเนี่ยคือ 100 นี่ไฮไลท์สีฟ้า ตัวที่ 2 200 ไฮไลท์สีชมพู ส่วนตัวที่ 3 คือตัวที่เขาถาม และสุดท้ายสีฟ้าสีชมพูเนี่ยเป็น 400 นั่นหมายความว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้ลักษณะของ pattern มาเนาะคล้ายๆแบบรูปมา เราก็ต้องหาดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากข้อนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตข้อนี้จะไม่ยากมาก 100 กลายมาเป็น 200 เนี่ย เกิดจากการเพิ่มขึ้น 100 นะครับ ดังนั้นถ้าให้เราคาดเดานะฮะ เราก็เลยจะคาดเดาได้ว่า 200 ถ้าบวกเพิ่มมาอีก 100 คำตอบของเราน่าจะเป็น 300 นะ แต่ว่าเราลองเช็คก่อน ถ้า 300 เพิ่มขึ้นมาอีก 100 เนี่ย จะเป็น 400 ไหม เพราะนั้นเมื่อเราเช็คแล้วปรากฏว่าเป็นจริงนะครับ แสดงว่าจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยตอบ 300 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทาง โจทย์อาจจะเป็นตัวเลขที่มันอาจจะยากกว่านี้ หรือว่ามีเงื่อนไขเข้ามาเพิ่ม อาจจะมียกกำลังถอดรูทติดล็อก ติดค่าตรีโกณอะไรก็ว่าไปนะครับ ถัดมาข้อที่ 2 ครับ โจทย์บอกว่าจงหาเลขโดดนะครับ เติมลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เงื่อนไขที่เขาให้มานะครับ ก็คือ 87 เนี่ยจะน้อยกว่าเลขอะไรและลงท้ายด้วย 6 นะครับ ถ้าพูดถึงง่ายๆนะครับจำนวนที่จะมากกว่า 87 หรือ 87 น้อยกว่าเนี่ยก็ต้องเป็น 88 ขึ้นไป ถูกไหมครับ เมื่อไล่ขึ้นไปตั้งแต่ 88 ตัวต่อไปก็เป็น 89 ตัวต่อไปก็เป็น 90 ถูกไหมครับ 91 92 93 94 95 96 ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในข้อนี้เนี่ยมันลงท้ายด้วย 6 และก็ตัวเลขของเราเนี่ยน่าจะเป็นเลข 2 หลักนะครับ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ที่เป็นไปได้ก็น่าจะตอบ 96 นั่นเอง ตัวเลขที่ควรจะเติมลงในช่องสี่เหลี่ยม ควรจะเป็นเลข 9 นะครับ ซึ่งจะทำให้คำตอบของข้อนี้เป็นจริง และก็สรุปได้ว่า 87 น่ะมันน้อยกว่า 96 นะครับ ถัดมาข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าจำนวนในข้อใดมีค่ามากที่สุดนะครับ มากที่สุดเป็นตัวเลือกแบบ 5 choice นะครับ number 1 ครับจำนวนที่มี 10 อยู่ 40 ครั้ง ข้อ 2 จำนวนที่มากกว่า 390 อยู่ 11 ข้อ 3 จำนวนที่น้อยกว่า 399 อยู่ 3 ข้อ 4 จำนวนที่น้อยกว่า 402 อยู่ 2 และข้อ 5 จำนวนที่มากกว่า 380 อยู่ 20 ดังนั้นวิธีการเราก็คิดเลขตรงๆเลยฮะจำนวนที่มี 10 อยู่ 40 ครั้งก็คือ 10 บวกกัน 40 ครั้ง การที่ 4 บวกกันอยู่ 40 ครั้ง เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณก็คือ 10 คูณ 40 นั่นเอง นั่นหมายความว่าข้อที่ 1 จำนวนนั้นคือ 400 โอเคไหมครับ ถัดมาข้อที่ 2 จำนวนที่มากกว่า 390 อยู่ 11 ก็บวกเพิ่มเข้าไปเป็น 390 บวก 11 เมื่อบวกแล้วมีค่าเป็น 401 หรือ 401 นะครับ ถัดมาข้อ 5 จำนวนที่น้อยกว่า 399 อยู่ 3 ก็นำมาลบกันเลย 399 เป็นตัวตั้งลบ 3 คำตอบจึงได้เป็น 396 เมื่อพิจารณาต่อด้วยข้อที่ 4 บอกว่าจำนวนที่น้อยกว่า 401 อยู่ 2 ก็เอา 401 เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วลบ 2 คิดเลขออกมาได้เป็น 399 และข้อสุดท้ายครับจำนวนที่มากกว่า 380 อยู่ 20 ก็เอา 380 ตั้งบวกด้วย 20 คิดเลขออกมา 400 นะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดมีค่ามากสุดก็ดูได้เลยนะครับ มี 400 ครับ 401 396 399 และ 400 ข้อนี้จึงตอบข้อที่ 2 นั่นเอง คือ 401 นะครับ มีค่ามากที่สุด ตามที่บอกนะครับ โจทย์ลักษณะการคิดวิเคราะห์ก็น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าเงื่อนไขอาจจะแตกต่างกันออกไป อาจจะมีรูทเลขยกกำลังนะครับพหุนามอะไรต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ถัดมาข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าจากรูปนะครับจำนวนในวงกลมเนี่ยคือเลขอะไรนะครับจำนวนในวงกลมคือเลขอะไร โอ้ ข้อนี้ง่ายๆเลยนะครับ ตอนแรกเรามี 7 บวก 26 7 บวก 26 มีค่าเป็น 33 นะครับ และ 33 ลบไป 5 คำตอบก็เป็น 28 นั่นเอง เพราะนั้นข้อนี้ตอบ 28 เห็นไหมฮะ โจทย์ที่นำมานำเสนอเนี่ยก็จะมีรูปแบบการนำเสนอโจทย์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ได้ถามตรงๆนะครับ ก็มีลูกเล่นให้เรานิดหน่อย ดูคิมิโนโตะน่ารักน่ารักนะครับ ถัดมาข้อนี้ครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่าเมื่อพลิกรูปสี่เหลี่ยมคางหมูตามทิศทางลูกศรนะครับ จะได้รูปดังข้อใดนะครับ ข้อนี้ถ้าจะใช้ความรู้ก็คือใช้การแปลงของม.2 เข้ามาช่วยได้นะฮะหรือจะใช้ความรู้ในเรื่องอื่นๆเข้ามาช่วยก็แล้วแต่ หรือจะใช้ดุลยพินิจนะครับในการพิจารณาก็ได้ข้อนี้ไม่ยาก เมื่อพลิกเสร็จแล้วให้จินตนาการนิดนึง ข้อนี้จะตอบข้อ 4 ทันที เมื่อพลิกแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อาจจะวาดไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ จะประมาณนี้นี่นะครับ ระยะห่างของตรงนี้กับตรงนี้นี้จะเท่ากันนะครับ ระยะห่างตรงนี้กับตรงนี้ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วก็ระยะห่างจากจุดนี้มายังจุดนี้นะครับ สมมุติลากมาหาเส้นสะท้อนก็จะเท่ากันเช่นเดียวกันนะครับ รวมมาถึงจากจุดนี้กับจุดนี้ ถ้าลากมาหาเส้นสะท้อนนะครับ ระยะห่างก็จะเท่ากันเช่นเดียวกัน ดังนั้น confirm ครับ ข้อ 4 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของข้อนี้เนี่ยโจทย์ถามว่านะครับจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมคือจำนวนใดนะครับจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมคือจำนวนใด อันดับแรกเราก็ต้องมาพิจารณาก่อนว่าเขาให้อะไรเรามา สิ่งที่เขาบอกมาว่า 12 ลบด้วย 7 นะครับ 12 ลบด้วย 7 จะเท่ากับการนำ3ไปบวกกับ 12 ก่อน แล้วลบออกด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะ ลองเช็คดูนะครับ 12 ลบด้วย 7 เราเขียนให้เป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็เป็น 12 ลบ 7 นะครับ จะเท่ากับคำว่าจะเท่ากับก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะ การนำ3ไปบวกกับ 12 ก่อน แล้วจึงลบออกด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อนี้ทำได้ 2 วิธีครับ 1 สุ่มตัวเลขมาได้เลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าข้อไหนจะทำให้2ข้างของสมการเท่ากัน วิธีที่ 2 เปลี่ยนจากเงื่อนไขนี้ให้อยู่ในรูปของสมการและทำการแก้สมการนะครับ ครูก็ขอคิดเลขให้เสร็จก่อน พบว่า 12 ลบ 7 เหลือ 5 นะครับ ขวามือ 3บวก12มีค่าเป็น15และสี่เหลี่ยมช่องนี้ก็เปลี่ยนเป็น x ดังนั้นจึงได้สมการเป็น5เท่ากับ15ลบ x ที่เหลือแก้สมการครับ x ลบอยู่เราก็ย้ายมาบวก5บวกอยู่เราก็ย้ายไปลบจึงได้เป็น x เท่ากับ15ลบ5ดังนั้น x ของเราเท่ากับ10นั่นเอง นะครับเท่ากับ10นั่นเองเพราะนั้นข้อนี้10เป็นคำตอบนะครับ ถัดมา ในส่วนของข้อนี้นะครับ โจทย์ถามว่า จำนวนที่มากที่สุด นะครับที่เติมลงในช่องสี่เหลี่ยมแล้วทำให้การเปรียบเทียบจำนวน เป็นจริงคือข้อใด สังเกตง่ายๆครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่า ขวามือเป็น40แสดงว่า ถ้าจะให้ตัวเลขฝั่งนี้เนี่ยจะต้องเป็น41ถูกไหมครับเพราะ41มากกว่า40หน้าที่ของเราก็คือต้องหาให้ได้ว่า65ลบอะไรถึงจะได้41ล่ะ นะครับเพราะฉะนั้น65จึงต้องลบด้วยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องครับ24นั่นเอง เพราะ65ลบ24จะมีค่าเป็น41และ41มากกว่า40จึงจะทำให้การเปรียบเทียบจำนวนในข้อนี้เป็นจริง ง่ายไหมครับได้เนอะได้นะครับ ถัดมาในส่วนของข้อนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าสร้างประโยคการลบโดยใช้บัตรตัวเลขประกอบด้วย32 59และ27วางในตำแหน่ง A B และ C จงหาว่าบัตรที่มีค่ามากที่สุดสามารถวางในตำแหน่ง C ได้คือบัตรตัวเลขใด นะครับ3ตัวนี้เนี่ยแต่ละตัวมีค่าแตกต่างกันออกไป ลักษณะโจทย์ก็ถามว่าC ควรจะเป็นบัตรตัวไหนที่มีค่ามากที่สุดอาจจะไม่ใช่59ก็ได้เพราะว่าเมื่อพิจารณา3ตัวนี้บัตรที่มากสุดคือ59ถูกไหมแต่พอมาใส่เงื่อนไขเนี่ยอาจจะเป็น59ไม่ได้หรืออาจจะเป็นก็ได้ก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมาลองดูโจทย์มาพิจารณานะครับ เรานึกถึงความเป็นจริงครับเวลาเราจะลบเลขแล้วเลขมีค่ามากสุดเนี่ย ตัวตั้งจะต้องเป็นตัวที่มากที่สุด และตัวลบต้องเป็นตัวที่น้อยที่สุดถูกต้องไหมครับดังนั้นเมื่อเรามาดูเนี่ย32 59 27ตัวที่มากที่สุดหรือตัวที่แม็กเนี่ยก็คือ59และตัวที่น้อยที่สุดก็คือ27หรือมินเพราะฉะนั้นถ้าเราลองเอามาเติมเป็น59ลบ27คำตอบของเราได้เป็น32ถูกต้องเพราะ32อยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นตัวเลขที่มีค่ามากสุดและสามารถวางตำแหน่ง C ได้ก็เลยตอบ32นั่นเอง นะครับหรือใครสงสัยว่ามันคือ59ลบ32คำตอบมันก็จะเป็น27แต่เมื่อเอา2ตัวนี้มา compare หรือเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราพบว่า32มันมากกว่าก็เลยตอบ32นะครับตอบ32เพราะสังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะครับมากที่สุด โอเคนะ ได้นะครับ let's go ต่อไป ข้อนี้ครับ น่าสนใจโจทย์แลดูยาวมากนะครับ บอลใช้บัตรตัวเลข 4 5 และ 8 สร้างจำนวน 854 ถ้าไก่ต้องการสร้างจำนวนที่มากกว่า 854 โดยใช้บัตรตัวเลข 2 6 และ 9 จงหาว่าไก่สามารถสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน ไก่จะสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนสามารถหยุดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ลองทำด้วยตนเอง แล้วก็หลังจากนั้นก็กด play แล้วก็ดูคำตอบได้นะครับ ไก่จะสามารถสร้างได้กี่จำนวน พร้อมไหมครับ ต้องเป็น 3 หลักเนาะ จำนวนแรกนะครับ อย่างเช่นบอลเนาะ บอลมี 4 มี 5 มี 8 ก็สร้างเป็น 8 4 5 ไก่มี 2 9 6 นะครับ จะสร้างได้อะไรบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก แต่มีเงื่อนไขนะ ไก่ต้องสร้างให้มากกว่า 854 คำตอบก็คือสร้างได้ 2 จำนวนนะครับ จำนวนแรกคือ 926 และจำนวนที่ 2 ก็คือ 962 นั่นเอง เห็นไหมครับ ทั้ง 2 จำนวนนี้ล้วนเป็นจำนวนที่มากกว่า 854 นั่นเอง อันนี้คือการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับ เราต้องดูเงื่อนไข ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ดีๆนะครับ ถัดไป ข้อนี้โจทย์บอกว่าจากการคุยกันของโกะ ทรายและเจนะครับ โกะบอกว่าถ้าฉันได้ลูกแก้วเพิ่มอีก 7 ลูก ฉันก็จะมีลูกแก้วเป็น 30 ลูก ทรายพูดว่าฉันมีลูกแก้วมากกว่าโกะอยู่ 8 ลูก เจบอกว่าฉันมีลูกแก้วน้อยกว่าทรายอยู่ 5 ลูก โจทย์เลยถามว่าแล้วเจเนี่ยมีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก การที่จะหาลูกแก้วของเจได้นั้น เจบอกว่าเขามีลูกแก้วน้อยกว่าทราย แสดงว่าถ้าเราทราบจำนวนลูกแก้วของทรายนั้น เราก็จะทราบของเจ แต่พอไปพิจารณาของทราย ทรายกลับบอกว่ามีลูกแก้วมากกว่าโกะนะครับ แสดงว่าเราต้องทราบลูกแก้วของโกะถึงจะทราบลูกแก้วของทราย อารมณ์เหมือนต้องค่อยๆแก้ทีละสเต็ปลงมาครับ เพื่อที่ปลายทางเราจะได้หาลูกแก้วของเจได้ โกะมีลูกแก้วกี่ลูก จะมาเริ่มหากันแล้วนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าฉันได้ลูกแก้วเพิ่มอีก 7 ลูกจะมี 30 วิธีคิดก็คิดย้อนกลับเลย แสดงว่าถ้าเขามี 30 ลบออกไป 7 แสดงว่าตอนแรกโกะเนี่ยมีลูกแก้วอยู่ด้วยกันทั้งหมดถึง 23 ลูก ได้มาละ 23 ลูกของโกะ กอโอโกะ อ่านออกเสียงถูกต้องนะครับ ต่อไปทรายครับ ฉันมีลูกแก้วมากกว่าโกะอยู่ 8 ลูก ฉันมีลูกแก้วมากกว่าโกะ โกะมี 23 ทรายมีมากกว่า 8 ก็บวก 8 เข้าไป ปรากฏว่าทรายมีด้วยกันทั้งหมด 31 ลูกนะครับ และสุดท้าย J บอกว่าฉันมีลูกแก้วน้อยกว่าทรายอยู่ 5 ลูก ทรายมี 31 J มีน้อยกว่า 5 ก็ลบ 5 31 ลบ 5 เหลือ 26 ลูก หมายความว่าข้อนี้ตอบ 26 ลูกนะครับ คือลูกแก้วที่ J มีอยู่นั่นเองนะครับ J มีอยู่นั่นเอง วิธีการก็ลักษณะคล้ายๆนี้นะครับ ถัดมาเขาให้เหมือนเป็นแผนภาพอะไรสักอย่างหนึ่งมานะครับ มี A B C D E นะครับ โจทย์บอกว่าถ้าใช้จำนวนตั้งแต่1ถึง5แทนตัวอักษรในวงกลมจำนวนละ1ครั้ง อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ ว่าใช้ได้แค่1ครั้ง แล้วทำให้ A บวก C บวก E เท่ากับ 10 และ B บวก C บวก D เท่ากับ 10 จงหาว่า C แทนด้วยจำนวนใดนะครับ จงหาว่า C แทนด้วยจำนวนใด ข้อนี้นะครับวิธีการก็คือต้องลองสุ่มเอาเลขเนี่ยเติมเข้าไป อาจจะเติม 1 2 3 4 หรือ 5 ก็ได้ แล้วก็เช็คตามเงื่อนไข ถ้าเช็คแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ เราก็ต้องมีการขยับตัวเลขเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะพบว่า 1 2 3 4 และ 5 เนี่ย มันสามารถจับคู่กันได้ 1 มาคู่กับ 4 ก็จะได้ 5 2 มาคู่กับ 3 ก็จะได้ 5 และมีเพียงเลข 5 เท่านั้นที่มันไม่มีคู่ วิธีการจะสุ่มก็คือเอาเลข 5 มาไว้ที่ตัว C ก่อนเลยนะครับ เพราะทุกตัวจะผ่าน C หมด ทุกตัวผ่าน 5 หมด ดังนั้นก็ไม่ยากแล้วครับ เราก็ใส่เข้ามา ตรงนี้จะเป็น 1 คู่กับ 4 ตรงนี้จะเป็น 2 คู่กับ 3 หรือตรงนี้จะเป็นอะไรฮะ 2 คู่กับ 3 และตรงนี้จะเป็น 1 คู่กับ 4 ก็ได้ เพราะไม่ว่าจะบวกยังไงก็ได้ 10 ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า C ของเราควรจะเป็นเลข 5 นั่นเองนะครับ ไม่ยากเนาะ พอได้นะครับ แต่ว่าต้องมีหลักในการพิจารณาร่วมด้วย เพื่อให้คำตอบของเรานั้นไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ในส่วนของข้อนี้โจทย์บอกว่าจากตารางแสดงจำนวนลูกแก้วที่แต่ละคนมีนะครับ แต่ละคนมีก็คือเขาให้เงื่อนไขมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าจำนวนลูกแก้วที่โทนี่มาเนี่ยมีอยู่เนี่ยก็คือ2 underscore 2 ก็คือไม่รู้เนาะว่ามีอยู่ 2 เท่าไหร่ แต่ถ้าพิจารณาตามหลักแล้วเนี่ยน่าจะมี 200 กว่าลูกนะครับ 200 กว่าลูก ติ๋มมีเท่าไหร่ไม่รู้ ขาวมี 280 เท่าไหร่ไม่รู้ อ้อมี 283 ฝนมี 267 นะครับ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าอ้อมีลูกแก้วมากที่สุด อ้อมีลูกแก้วมากที่สุด ก็ล็อกเป้าไว้เลยครับ มากที่สุดก็คือมี 283 และคนที่มีลูกแก้วมากรองลงมาตามลำดับคือ ขาว ขอใส่ขาวเป็น number one นะครับ โทนี่ ติ๋ม และฝน จงหาว่าติ๋มมีลูกแก้วได้อย่างมากที่สุดกี่ลูก ติ๋มมีลูกแก้วได้อย่างมากที่สุดกี่ลูก เพราะนั้นเริ่มเลยนะครับ เราก็จะมาหาก่อน เนื่องจากอ้อเนี่ยมีลูกแก้ว 283 ลูก จึงได้ว่าขาวเนี่ยจะมีจำนวนลูกแก้วที่เป็นไปได้ เงื่อนไขมันติดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราให้โทนี่ สมมุตินะ ให้ตรงนี้เป็นเลข 8 หมายความว่าขาวเนี่ยก็สามารถ เดี๋ยวขออภัยนะครับ ถ้าให้โทนี่ตรงนี้เป็นเลข 8 เนี่ย มันก็จะไม่ได้แล้วเนาะ เพราะว่าตรงนี้มัน 282 แล้วก็อ้อมเป็น 283 ทำให้ขาวเนี่ยไม่มีจุดยืน ดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนก่อน แสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่เลข 8 พอไม่ใช่เลข 8 ก็ลดถัดไป ควรจะเป็นเลข 7 ถูกต้องไหมครับ ควรจะเป็นเลข 7 ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ขาวเนี่ยก็จะมีจำนวนลูกแก้วที่เป็นไปได้ก็คืออะไรบ้างครับ 200 จริงๆแล้วถ้าโทนี่เป็น 272 เนาะ ขาวก็สามารถเป็น 273 274 ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่เนื่องจากของขาวเนี่ยมันถูกบังคับด้วย 2 กับ 8 ก็คือจะต้องมีมากกว่า 280 เป็นต้นไป ขยับไปที่ 281 และตัวสุดท้ายก็คือ 282 ซึ่งน้อยรองลงมาจากอ้อ แต่เป็น 283 ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเท่ากับอ้อ ดังนั้นขาวเป็นไปได้ 3 กรณีนะครับ หรือ 3 รูปแบบ แต่โจทย์ถามถึงติ๋มนะครับ ติ๋มเนี่ยเป็นคนที่มีลูกแก้วรองจากโทนี่ แต่ว่าก็มากกว่าฝน ซึ่งฝนเนี่ยมีอยู่ 267 267 ยาวไปจนถึง 272 จำนวนลูกแก้วที่อยู่ในช่วงนี้ได้ก็มี 268 269 270 และ 271 ดังนั้นติ๋มจึงสามารถมีลูกแก้วได้อย่างมากคือ 271 ลูก เพราะถ้ามี 272 ปุ๊บ จะเท่ากับของโทนี่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น confirm คำตอบครับ ข้อนี้ติ๋มมีลูกแก้วได้อย่างมากที่สุด 271 ลูกนั่นเอง เห็นไหมครับ ก็ต้องใช้การคิดอย่างมีเหตุผลนะครับ คิดไปคิดมานะครับ เพื่อหาคำตอบ ถัดมานะครับ ข้อนี้หลายๆคงพูดผิด หลายๆคนน่าจะคุ้นใน Facebook นะฮะ เคยเผยแพร่ข้อมูลในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ มีลักษณะของรูปมาให้ แล้วก็ใส่เงื่อนไขสมการเข้าไป แล้วก็ถามว่าจำนวนดังกล่าวคือข้อใดนะครับ อย่างอันแรกครับ 3 star บวกกันได้สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับวงกลมลบ6 วงกลมบวก star บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมบวก6 โจทย์บอกว่าถ้าแทน star ด้วย 6 จงหาว่าสามเหลี่ยมจะแทนด้วยจำนวนใด นะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรมจนเกินไปเนาะ ยังพอแอบบอกว่าถ้า star เป็น 6 นะครับ ลองมาดูนะครับ ถ้า star หรือดาวเป็น 6 บวกกัน 3 ตัว 6 บวก 3 ได้ 18 นั่นหมายความว่าสี่เหลี่ยมของเราคือ 18 พอมาพิจารณาเงื่อนไขที่ 2 18 บวก 18 ก็ต้องเป็น 36 ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ต้องเป็น 36 อะไรลบ 6 แล้วเหลือ 36 จึงได้คำตอบว่าวงกลมควรจะเป็น 42 หรือใครจะแก้สมการก็ได้นะครับ 6 ลบอยู่ก็ย้ายไปบวก หรือใครจะหาตัวเลขมาแทนก็ได้ ได้แล้วครับ วงกลม 42 ก็เป็น 42 บวก star หรือดวงดาวคือ 6 แล้วก็บวกสี่เหลี่ยมคือ 18 นะครับ ขวามือสามเหลี่ยมคือสิ่งที่เราต้องการหาเราก็หาออกมานะครับ อันดับแรกคิดซ้ายมือก่อน 42 บวก 6 เป็น 48 48 บวก 16 มีค่าเป็น 66 เท่ากับสามเหลี่ยมบวก 6 แก้สมการหาสามเหลี่ยมย้าย 6 ไปลบ ปรากฏว่า 60 คือค่าของสามเหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบอย่างมั่นใจครับ 60 นั่นเอง ทันนะครับ ตรงไหนไม่ทันนักเรียนสามารถกดหยุดดูก่อนได้ โอเคเนาะ ถัดมาข้อรองสุดท้ายครับ ในส่วนของข้อนี้เนี่ยเขาให้แผนภาพเรามานะครับ เป็นการวางลูกบาศก์ซ้อนกันเป็นขั้นบันไดดังรูปเลย ถ้า 1 ขั้นก็จะมี 1 รูป 2 ขั้นก็จะมี 3 ลูก 3 ขั้นก็จะมี 6 ลูก แต่ว่าเป็น 3 ขั้น โจทย์ถามว่าถ้าเราจะสร้างบันได 10 ขั้น เราจะต้องใช้ลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูก เราจะต้องใช้ลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูก ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ลองสังเกตดูดีๆครับ 1 ขั้นมีเลยตัวเดียว number one 2 ขั้น ขั้นบนจะมี 1 ขั้นล่างจะมี 2 นะครับ 3 ขั้น ขั้นล่างจะมี 3 2 1 เห็นแบบรูปของตัวเลขไหมครับ เป็น 1 1 2 1 2 3 ดังนั้นรูปที่ 10 ก็จะต้องใช้ลูกบาศก์ตั้งแต่บนสุดคือ 1 ถูกไหมครับ รองลงมาก็คือ 2 ถัดมาก็คือ 3 4 5 6 7 8 9 10 จริงๆแล้วมันก็คือการบวกกันตั้งแต่ 1 บวก 2 บวก 3 บวก 4 บวก 5 บวก 6 บวก 7 บวก 8 บวก 9 แล้วก็บวก 10 คิดเลขออกมาตอบ 55 55 หรือใครจะใช้สูตรก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ เรียบร้อยนะครับ ถัดมาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายก็ถามตรงๆเลยนะ โจทย์เขาถามว่า จากรูปจงหาว่ามีรูปสามเหลี่ยมด้วยกันทั้งหมดกี่รูป โจทย์ลักษณะแบบนี้อาจจะต้องแบบค่อยๆพิจารณานะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ค่อยๆไล่เลยนะครับ มีสามเหลี่ยมด้วยกันทั้งหมดกี่รูป พร้อมนะครับ ไล่เลยเนาะ รูปที่ 1 นะครับ รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 เปลี่ยนสีนะครับ รูปที่ 5 โอเคไหม อันนี้คือสามเหลี่ยมนะ 5 รูปแล้วนะ ต่อไป รูปที่ 6 สามเหลี่ยมใหญ่ครับ ถัดมารูปที่ 7 ถัดมารูปที่ 8 ถัดมารูปที่ 9 และแน่นอนรูปสุดท้ายรูปที่ 10 คือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ วิธีการก็คือพยายามไล่จากเล็กไปใหญ่ หรือใครจะใช้ใหญ่ไปเล็กก็แล้วแต่ เพราะนั้นข้อนี้ confirm คำตอบว่ามีรูปสามเหลี่ยมด้วยกันทั้งหมด 10 รูปนะครับ 10 รูป ซึ่งวันนี้ก็นำโจทย์ TGAT 2เนี่ยมานำเสนอพวกเราประมาณ 15 ข้อ แต่ก็ยังมี EP ถัดไปนะคะนักเรียนสามารถดู playlist ที่อยู่มุมบนขวาได้เลย หรือกดเข้าไปที่ช่อง Thanongsak Kansai ไปดู playlist TGAT ได้นะครับ ย้ำสำหรับเอกสารประกอบการสอนชุดนี้ มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ใต้วิดีโอ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่าเข้าชมดูกี่ครั้งก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเองสำหรับทำคลิป เพื่อเผยแพร่ความรู้ดีๆให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ